สวัสดีครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับวันนี้ พอดีผ่านมาก็มาเจอ เป็นรถไถ รถไถเดินตามครับ คูโบต้า คูโบต้าตัวนี้เดี๋ยวดูแรงก่อนนะครับ เป็นคูโบต้า เดี๋ยวต้องสอบถามเจ้าของก่อน ครับว่ากี่แรง เป็นโครง โครงสิงห์สยามนะครับผมโครงสิงห์สยาม โฉมใหม่ของสิงห์สยาม เดี๋ยวมาดูราคากันครับคนเมืองหนาวก็วันนี้ก็ผ่านมาพอดี ที่จริงมันมีสองคันจอดอยู่ มาไม่ทันก็ขายไปแล้วคันหนึ่ง สงสัยจะขายดี พี่กี่แรงครับพี่
อันนี้เป็นเครื่องเก้าเก้าเก้าแรงครึ่งครับ
เก้าแรงครึ่ง เก้าแรงครึ่งนี้อยู่ อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ราคาเดี๋ยวสอบถามราคาก่อน
ถ้าไปซื้อใหม่ถ้าเป็นของ อี ที มันก็ตกอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทแล้วเครื่องนะครับ
ประมาณสี่หมื่นเครื่องอย่างเดียวนะ
แต่แต่เครื่องอย่างเดียวครับ
อู้
สี่หมื่นหรือสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ
แต่นี่คือคือ
อันนี้คือเรายังไม่ใช้งานเลยครับเนี่ย
ครับ ยังไม่ได้ใช้งาน
ใช้งานอยู่แต่มันไอ้มันมันยังไม่ใช้งานที่สมควรเท่าไหร่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่สตาร์ทให้ดูหน่อย
ซื้อมามันก็จอดทิ้งไว้ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับ
ดูไป
<laughs> ลืมเอาถุงออกจากท่อดิ เก้าแรงใช่ไหม โอ้
ขายคือเราไอ้ขายยกชุดเลยครับ สามารถทำนาทำอะไรก็ได้ครับมีล้อเหล็กมีไถมีคาดมีอะไรเรามาให้
ขายยกชุด อืม แล้วพี่ดับเครื่องเลยครับคือว่าผ่านอยู่ เดี๋ยวดูหม้อน้ำก่อน
หม้อน้ำ เย็น
ได้อยู่ โอ้เครื่องยังดีพี่พี่พี่เอามานี่คือคือไม่ได้มาทำอะไรใช่ไหมพี่
ไม่มาทำ
มามาแบบนี้เลย
ไม่ได้ทำอะไรมาแบบนี้ครับ
เสียงเครื่องยังดีๆอยู่ เก้าแรง
ก็แรงขึ้น
ครับ
สูบน้ำ
เก้าแรงครึ่งครับมันเป็นโครงของสิงห์สยาม
เก้า เก้าจุดห้าสิงสยาม
ครับโครงของสิงห์สยามนี่ครับ แบบนี้เลย
คอกไอ้อันนี้ก็ยังดีอยู่ครับเนี่ย
อืม
คอกล้อคอกอะไรล้อเหล็กก็มีครับล้อเหล็กยังไม่ลงล้อเหล็ก
คือราคาพี่ เปิดมาเท่าไหร่นะ
เปิดมาเนี่ยคือซื้อเข้ามาเอรับมา
ครับราคาพี่ขายเท่าไหร่อ่ะหน้าร้านเนี่ยครับ
ราคาขายอยู่ที่สี่หมื่นหกแล้วครับ
สี่หมื่นหกได้อะไรบ้างมีมีมีได้อีกใช่ไหม
ต่อรองต่อรองได้ครับต่อรอง
มีมีแถมชุด ชุดไอ้นี่ด้วยชุดอะไรนะชุด ผานไถ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
ผานไถ มีแถมชุดผานไถครับผม นี่ครับสี่หมื่นหกครับทั้งซีรีส์ด้วย ทั้งซีรีส์แล้วก็จะมีซีรีส์ไม้ทำมาอย่างดีๆนะพี่เนาะ ยังดีๆอยู่ วิ่งลงไป แล่นได้บ่นี่ โอเคบ่นี่
เลี้ยงไหนครับเลี้ยงไหน
ฟิตแล้วบ่
ลูกลูกลูกปืนก็ไม่อะไรครับเนี่ยลูกปืนก็ ใช้งานได้ครับเนี่ย
คือว่ากระชับเบิดแล้วมันบ่
กระชับมันครับ
ตัวตัวนี้เป็นพื้นไม้แต่ว่าทั้งล่างเป็นพื้นเหล็กตัวโค้งซีรีส์นี่เป็นเป็นโค้งเหล็กมาหอดพี่
ครับผม
แล้วจะมีไม้ใส่
อืม
อืม ฝนตกพอดี ครับก็คือ พี่เขาขายราคาสี่หมื่นหกเนาะครับสี่หมื่นหกก็จะมี หัว เครื่องแล้วก็มีซีรีส์ แล้วก็จะมีผานผานอยู่ข้างอยู่หลังรถเขาเดี๋ยวพาไปดูครับคือ ราคานี้ทำทำนาได้เลยใช่ไหมพี่
ทำนาได้เลยครับ
ครับทำนาได้เลยเพราะว่ามีมีอุปกรณ์ครบ เป็นโครงของสิงห์สยามนะครับเป็นโครงของสิงห์สยาม ว้าว สิงห์สยามสวยครับผมรถผมดูแล้วสวย ตัวโมเล่ถอยหลังพี่พี่ถอยหลังให้ดูหน่อยได้ไหมลืมลืมตัวละ
ติดเครื่องครับ
ครับถอยหลังวิ่งให้ดูหน่อย นิดเดียวพี่นิดเดียว <laughs>
ไม่มีเสียงนะครับอยาก
เพราะว่าลืมลืมลืมดูเกียร์
คือของ คือเดิมๆของใหม่นะครับ
เหมือนของใหม่เลย ไม่ไอโครงสิงห์สยามมันยังดีๆอยู่เนี่ย ทำไมมันยังดีๆอยู่ ฝนลินแล้วครับฝนลินแล้ว ลงเม็ดแล้ว นี่ นี่ครับเกียร์ถอยหลัง เกียร์ถอยหลังก็ยังดีๆอยู่ อ่า ครับเดินหน้าเลยพี่เดินหน้าเลยครับเออ อันนี้เดินหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่ เกียร์หนึ่งบ่ ครับนี่เลย
เพราะว่า มันไม่ การใช้งานตัวนี้ไม่มีซึมไม่มีอะไรครับพวกน้ำมันไม่มีเยิ้มครับ
เออยังดีๆอยู่ ตัวบูทมอเล่อะไรก็ยังดีๆครับวิ่ง บูทสายพานอะไรโอ้รถยังแจ๋วๆอยู่บอกเลยครับรถยังแจ๋วอยู่
ไม่
ดูสีโครงเลยครับ
ยังไงพวกล้อเหล็กพวกอะไรยังไม่ผ่านการใช้งานไม่ค่อยได้ใช้งาน
โอ้ยสีโครงไหม ราคาถือว่าคุ้มถ้าเป็นเปิดประเดิมร้านก็หลักเท่าไหร่พี่หลักเจ็ด ได้ไหม ทั้งสลี่ทั้งโครงทั้งอะไรเนี่ย
หลัก หลัก หลักหลักเจ็ดนะครับ
หลักเจ็ดเนาะเออ
หลักเจ็ดไม่รวมตรงนี้นะครับเนี่ย
ยังไม่รวมซีรีส์อีกใช่ไหมแค่โครงหัวเครื่องก็หลักเจ็ด
ยังครับยัง
อันนี้คือสี่หมื่นหก
อันนี้อ่าสี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพันมีอะไรอีกครับไปดูครับผมไป
ล้อยางอ่ะหนึ่งล้อยางละ
อ่าหนึ่งร้อยยาง
ตัวตัวอีกตัวตัวต่อเพา
ต่อเพาก็แถมมาแล้วปกติรถจะไม่มีตัวนี้
มาแล้ว ไม่มีตัวนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้คือพี่เขาเสริมมาปกติจะไม่มี
อืมอันนี้
จะมีล้อติดเหล็กตัวนี้เลยเนาะ
คู่ตัวนึงก็ตกตกไป
ตัวไล่
เกือบพันแล้วครับนะเป็นพัน
พันกว่าบาทแล้วแล้วก็จะมี ตัวไหนอีกพี่ หมดแล้วแล้วก็สลี่เนาะ ราคานี้เนาะ ไปไปดูอยู่หลังรถเขาพี่เขา <laughs> นี่ครับ อยู่ท้ายรถพี่เขามีอะไรบ้างที่จะแถมไปด้วยราคานี้ สุดพิเศษครับสุดคุ้มแล้วพี่เนาะ นี่เลย
สีไม่ถลอกแล้วครับเนี่ย
<laughs> สีไม่ตลอกเลยเอามีผานหัวหมูด้วย ใช่ไหมพี่ผานหัวหมูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ผานหัวหมูหนึ่งตัว
อ่าล้อเหล็กคู่หนึ่ง
ล้อตะขาบเหล็กอีกคู่หนึ่ง อ่า นี่คืออุปกรณ์ไถนาทำนาได้เลย
ทำได้เลย
ครับนี่แหละครับราคาราคารถคันที่เรารีวิวมาอีแท็กคันนี้
ขาดนะขาดขาดขาดยังไง
คาดไม่มีเหรอ
คาดไอ้คือเขายืมไปยังไม่ได้
คาดให้ไหม คาดนี้ได้ให้ไหมมีโปรโมชั่นไหม
คาดนี่นะ ยังไม่ตามยังไม่ดูครับคาดคาดน่าจะได้นะครับคาด
จะมีคาดอีกตัวหนึ่ง
อ่ายังไม่คาดอีกตัวนึง
ให้อยู่ใช่ไหม
ให้
ครับจะมีคาดอีกตัวหนึ่งครับโอ้ ครบเลยครับผม ครับก็คือไถนาก็คือตัวนี้เนาะ ผานหัวหมู แล้วก็จะเป็นล้อตะขาบอีกสองชุดครับผมล้อตะขาบอีกสองตัว แล้วก็จะมีคาดอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับคาดอีกหนึ่งตัว ครบเลยครบเซตเลยทั้งไถทั้งคาดเลย ครับจบเลยทำนา
ลากอ้อยลาก
มีสลี่ให้ด้วย
ลากอ้อยลากมันสบายเลย
โอ้ ครับผมนะครับใครสนใจก็เบอร์ใต้เม้นท์ครับผมโทรมาเลยครับ รถคันนี้ไม่ได้จอดอยู่ไกลคนเมืองหนาวครับ แต่พี่เขามีสองคันเมื่อกี้เนาะ ขายไปแล้วคันนึง
ลูกลูกลูกค้ามาเมื่อกี้เอาไปละเมื่อกี้
เออลูกค้ามาเอาไปแล้วก็เลยไม่ทันว่าจะมารีวิวตั้งแต่เช้าแล้ว
เขา เชื่อถือได้เขามาเอาไปละ
ครับก็คือ คนเมืองหนาวมาเมื่อเช้ามาเห็นวันนั้นเขาจอดสองคัน ยังไม่ได้ คือยังไม่ได้ไอ้มารีวิวอะไรเขาเอาไปแล้วแล้วก็เหลือคันนี้ก็เลยรีวิว ครับว่าใครสนใจเผื่อจะตรงสเปคใคร ทำนา ได้ รถไถเดินตามราคา สี่หมื่นหกพัน บาทก็คือจบทั้งซีรีส์ทั้ง ล้อตะขาบทั้งอะไรนะพี่เนาะว้าว
ได้ได้หมดชุดแล้วสามารถทำ
เออ
ทำกินได้เลยไงว่ากันอ่ะ
เอา ถือว่าสนับสนุนครับผมโอเคนะครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผมสวัสดีครับผม